ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลวูฟพบลิเวอร์พูลวันเสาร์ที่ 28 กันยายน 2567 ลิเวอร์พูลเล็งซิวชัยต่อเนื่องเพื่อไล่จี้กดดันตำแหน่งจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก งานนี้ไปเยือนแต่สถิติฟ้องเข้าร่องแข้งเต็มๆ เมื่อวูฟผูกปีแพ้ในลีกถึง 14 จาก 15 นัดหลังสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษวูล์ฟแฮมป์ตันปะทะลิเวอร์พูล เวลา 23:30 น.ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล 1 และ 2 สนามโมลินิวสเตเดียม วูล์ฟแฮมป์ตัน แกรี โอนีลฤดูกาลนี้ทางบอลไม่ดีทางบ้านยิ่งแย่ เมื่อล่าสุดออกไปแพ้แอสตันวิลล่าไม่พอ ยังสังเวยเยซอนมอสเกล่ากองหลังโคลัมเบียเจ็บเข่ารุนแรงว่า ซอแววจะปิดเทอมก่อนเพื่อน นอกนั้นยังไร้ตัวเลี่ยงอีกเพียบทั้งซาซาคาเลซิต เอนโซกอนซาเลส บาสเตียงเมอร์ปิยู บูบากาตาโอเล่ ไหนจะโตติโกเมสแนวรับอีกรายไม่ชัวร์จะเรียกความฟิตทันหรือไม่ ยังดีที่ตัวหลังแนวรุกอยู่ครบ เยอร์เกนสตานลาเส้นยืนหน้าเป้าพร้อมด้วยชองลิกแนเบลการ์ดกับมาเตอุสคุนย่าปั้นเกม ลิเวอร์พูลอาร์เนอร์ สล็อตเผยข่าวดีเมื่ออลิสซอนเบเกอร์จอมเซฟมือหนึ่งฟิตซ้อมพร้อมแย่งตำแหน่งคืนจากควีวินเคลเลเฮอร์เท่ากับตอนนี้มีแค่ฮาวิเอลเลียตกองกลางตัวรุกที่ยังพักรักษาอาการบาดเจ็บระหว่างรับใช้ทีมชาติอังกฤษชุดเล็กการจัดทัพเตรียมจัดเต็มเดียโก้โชต้าจองหน้าเป้ายิงทีมเก่าโดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซโบสไลและหลุยส์ ดิอาซทำเกมสนับสนุนส่วนดาร์วิน นูนเญซเพิ่งลงเต็ม 90 นาทีในเกมถล่มเวสต์แฮมเข้ารอบคาราบาวครับคาดว่าคงได้โอกาสพักไปโดยปริยาย นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามวูล์ฟแฮมป์ตัน 4-3-2-1 แซมจอห์นสโตน เนลสันเซเมโด ซานติอาโก โบเอโน เครกดอสัน รายานไอนูรี มาริโอเลอมีนา อันเด ชูอัลโกเมส ชองริกแนเบลการ์ด มาเทอุสคุนยา เยอร์เกนสตานลาเซน ลิเวอร์พูล 4-2-3-1 อลิสซอนเบเกอร์ เทนอเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดแอนดรูโรเบร์ตสัน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ไรอันกราเฟนแบก โมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซโบสไล หลุยส์ ดิอาซ ดีโก้โชตา ความน่าจะเป็นของเกมลิเวอร์พูลคมขาดลอยแบบครบวงจรอีกทั้งฤดูกาลนี้วูบไปดื้อๆโดยเฉพาะเกมรับเดิมรั่วอยู่แล้วยังมาเสียตัวหลักเจ็บหนักอีกตามทรงหงแดงไม่ควรพลาด3แต้ม ผลการแข่งขันที่คาดวูล์ฟแฮมป์ตันแพ้ลิเวอร์พูล 1-3 LFC TV รายงานว่าอาร์เนอร์กับแนวรุกลิเวอร์พูลของเขาที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานี้ ข้อดีของจำนวนเกมคือผู้เล่นได้ลงเล่นหลายนาทีและพวกเขาเข้าใจว่าไม่สามารถลงเล่นทุกเกมเพื่อให้ตัวเองฟิตและเล่นได้ดี ตราบใดที่พวกเขายอมรับสถานการณ์นี้ ซึ่งตอนนี้พวกเขาเป็นแบบนั้น ผมเองก็เห็นรอยยิ้มของพวกเขาบ่อยมาก และนั่นคือสิ่งดีๆสำหรับเรา ผมต้องทำให้พวกเขาตื่นตัวอยู่เสมอ ผมรู้คุณภาพของพวกเขา แต่เรายังไม่ได้เจอกับอุปสรรคมากนัก นอกจากเกมกับฟอเรสต์ ดังนั้นคุณจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับผู้เล่น และปฏิกิริยาของพวกเขาต่ออุปสรรค และเกมที่ยอดเยี่ยมพร้อมสกอร์ที่ยอดเยี่ยม ทางนี้อาร์เนอร์ยังพูดถึงหลุยส์ ดิอาซอีกด้วยว่าเราพยายามฝึกซ้อมให้หนักและช่วยเหลือพวกเขาในวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และวิธีทำสิ่งต่างๆในสถานการณ์ต่างๆแต่ใน3ส่วนสุดท้ายของสนามมันคือคุณภาพของผู้เล่น และตอนนี้เขาทำได้ดีมาเสมอ เขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ 8 ประตูในฤดูกาลที่แล้ว เขาพลาดอะไรไปเยอะไหม บางทีเขาอาจจะโชคไม่ดีแต่ผู้เล่นที่มีคุณภาพเช่นนี้จะยิงประตูได้เสมอ ผมรู้ดีว่าโค้ชต้องการอะไรจากผมลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าโดมินิกโซโบสไลเปิดเผยว่าเขารู้ดีว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมลิเวอร์พูลนั้นต้องการอะไรจากเขาเพื่อสนับสนุนทีมในระบบการเล่นใหม่นี้ และเขายืนยันว่าจะพยายามให้สุดความสามารถ เรามีการพูดคุยกันก่อนหน้านี้ในช่วงปรีซีซั่นเขาบอกสิ่งที่เขาต้องการจากผม และต้องการให้ผมทำอะไรบ้างเพื่อทีมนี้ แน่นอนว่าเขาต้องการให้ผมยิงประตูให้ได้มากขึ้น และมีแอสซิสต์ให้ได้มากขึ้น ผมเองก็หวังว่าผมจะทำได้แบบนั้น ผมจะพยายามทำมัน เพราะเราก็จะมีผู้เล่นที่ดีอยู่ในตำแหน่งแนวรุก ถ้าคุณจ่ายบอลได้ดี พวกเขาสามารถทำประตูได้เลย และใช่บทบาทของผมจะแตกต่างไปจากปีที่แล้วเล็กน้อย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะความตั้งใจของผมก็คือการพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือทีม แม้ว่าสถิติของผมจะไม่สูงนัก แต่ผมก็จะสนับสนุนทีมให้ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมในตอนนี้ คาบ้านคาใจ อาร์เนอร์รับเริ่มต้นดีคุมลิเวอร์พูลแต่ไม่เพอร์เฟกต์อาร์เนอร์ สล็อตออกโรงยอมรับว่าตนเริ่มต้นการทำงานกับหงแดงได้ดี แต่ไม่ถึงกับสมบูรณ์แบบ ทั้งที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งในฤดูกาลแรกก็ตาม โค้ชหัวใสวัย 46 ปีได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามากุมบังเหียนยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์แทนที่เจอร์เกนคล็อปซึ่งประกาศวางมือหลังจบซีซั่นที่ผ่านมา โดยในตอนแรกสาวกเดอะคอปจำนวนมากตั้งคำถามว่าเขาเหมาะที่จะสานต่องานของกุนซือชาวดอยหรือไม่อย่างไรก็ตามอาร์เนอร์ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ามันสมองของเจ้าตัวสุดยอดมากๆ เพราะการคุมทีม 7 เกมในทุกรายการสามารถเก็บชัยชนะได้ 6 แมตช์และแพ้ 1 เกมเท่านั้น โดยเจ้าตัวยอมรับว่านี่คือการเริ่มต้นที่ดีเยี่ยมจริงๆ ผมคิดว่ามันเป็นการเริ่มต้นในเชิงบวก แต่ก็มีความผิดหวังเล็กน้อยจากการที่เราแพ้ในบ้านแมตช์พบ Nottingham Forest ผมคิดว่าทุกๆเกมในบ้านที่คุณแพ้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆ โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่การสู้กับทีมที่แข่งขันเพื่อตำแหน่งท็อปโฟร์ แม้ว่าคุณไม่มีทางรู้ว่านอตติงแฮมจะทำอะไรได้บ้างในฤดูกาลนี้ แต่แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องน่าผิดหวัง อย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วมันคือการเริ่มต้นที่ดี ไม่ถึงขนาดสมบูรณ์แบบ เพราะเราน่าจะชนะในเกมที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ แต่สไตล์ที่เราเล่นและแนวทางการเล่นของเรามันยังคงใกล้เคียงกับสิ่งที่พวกคุณคุ้นเคยมาตลอดเกือบ 9 ปี แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะเราเกือบใช้นักเตะชุดเดิมเหมือนกับที่เจอเก้นใช้ การรักษาผลการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่ผมต้องยอมรับว่าโปรแกรมต่างๆ มันดีสำหรับเรา แม้คุณไม่มีทางรู้อีก 17 หรือ 18 เกมทีมเหล่านี้ที่อยู่ในโซนท้ายตาราง อาจพุ่งขึ้นมาในอีกหลายๆ สัปดาห์หรือหลายๆ เดือนก็ได้ มันจึงเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ไม่สมบูรณ์แบบ 1 เกม เฮดโค้ชชาวดัตช์ระบุสกายสปอร์ตรายงานว่าหลุยส์ ดิอาซกับการทำงานร่วมมือกับอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลผมพูดจากใจได้เลยว่าเขาเป็นคนดีมากนับตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน ความสัมพันธ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาไปมากยิ่งขึ้น เขาเป็นคนที่ใส่ใจมากกับสิ่งที่คุณต้องการปรับปรุง แม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขาไม่เคยมองข้ามในสิ่งนั้น เขาก็ยังคงชื่นชมคุณสำหรับสิ่งดีๆที่คุณทำเสมอ และไม่ใช่แค่กับผม เขาทำแบบนี้กับผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกๆคน เขาเป็นโค้ชที่ดีเลยทีเดียว ระบบการเล่นของอาร์เนอร์นี่เข้ากับสไตล์การเล่นของลูโชจริงๆ การแข่งขันที่ผ่านมาในลีกดิอาซยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเลยจริงๆ และด้วยวัย 27 ปีของเขาไม่แน่ใจว่านี่เป็นช่วงขาขึ้นได้หรือเปล่า เพราะทุกอย่างมันดูพัฒนาไปในทิศทางที่ดีทั้งหมดเลย ซัตตันออกโรงทำนายผลคู่ลิเวอร์พูลบุกเยือนวูฟเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์คริสตันนักวิเคราะห์เกมของ BBC Sport เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปเก็บ 3 คะแนนจากวูล์ฟแฮมป์ตันได้ในเกมพรีเมียร์ลีกคู่ดึกคืนวันเสาร์แม้จะไม่ใช่งานง่ายสำหรับลูกทีมของอาร์เนอร์ สล็อตก็ตาม วูฟไม่ได้แย่เท่าที่ผลงานแสดงให้เห็นแต่ผมสงสัยว่าแฟนบอลคงกำลังจะหมดความอดทนกับผู้จัดการทีมอย่างแกรี่ โอนีลไปบ้างแล้วนั่นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายและไม่ยุติธรรมเพราะโดยรวมแล้วเขาทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่แล้วแต่เห็นได้ชัดว่าการที่วูฟจบฤดูกาลที่แล้วได้ไม่ดีและเริ่มต้นฤดูกาลนี้ด้วยวิธีเดียวกันนั้นไม่ได้ช่วยเขาเลยเกมนี้ก็คงไม่ช่วยอะไรเขามากนักเช่นกันมันเป็นเรื่องยากที่จะมองข้ามชัยชนะของลิเวอร์พูลเมื่อพิจารณาจากพลังในเกมรุกและความแข็งแกร่งของพวกเขาจากมานั่งสำรองพวกเขาถล่มบอร์นมัธเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและแม้ว่านัดนี้จะสูสีแต่ผมก็ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะได้ซัตตันฟันธงวูฟ1ลิเวอร์พูลโชต้านายเป็นตำแหน่งกองหน้านะเพื่อนโคดี้ฮะอะไรนะ พวกเขาไม่ได้ดูการแข่งขันยูโรเหรอพวกนายคิดว่าพวกเขาสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขมันได้หรือเปล่าน่าเสียดายจัง ดาร์วิน นูนเญซเปลี่ยนความเศร้าให้เป็นเรื่องตลก FT บริสัน 2 รายงานว่าเรื่องมีอยู่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการปล่อยคลิปดิโก้โชต้าและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นตัวแทนเกม FC 25 เดินแจกการ์ดค่าพลังผู้เล่นลิเวอร์พูลทุกๆคนในสโมสรและจนมาถึงนูนเญซหลังจากนูนเญซรับการ์ดค่าพลังของเขาไปก็พูดขึ้นมาว่าค่าคะแนนของเขาในฤดูกาลนี้มันจะไปขึ้นได้ยังไงในเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลนี้มา 7 เกมเขายังนั่งอยู่ที่มานั่งสำรองไปแล้ว 5 เกม พอนูนเญซพูดจบเท่านั้นแหละทั้งโชต้าแมกกาและหลุยส์ ดิอาซก็ต่างขำกันยกใหญ่เลยทีเดียวหลายๆคนอาจจะเศร้าและเห็นใจนูนเญซกับเรื่องนี้แต่เชื่อว่าเวลาของเขาจะมาถึงแน่ๆครับใจเย็นๆมองเป็นเรื่องสนุกไปเพราะเจ้าตัวเองก็ยังสนุกด้วยเลยนะครับมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาต้องอดทนเท่านั้นจริงๆหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ